สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาเลย สวัสดีครับ
วันนี้จะมากินอะไร
สตรอเบอรี่
สตรอเบอ สตรอเบอรี่
ข้าวไม่ไหวแล้ว
สตรอเบอรี่ไหนเอามาดูซิ
หรือสตรอเบอร์แหละ
อืม
สตรอเบอรี่อันนี้กล่องละห้าสิบบาทนะแม่ว่ามันโอเคอยู่นะ
ชุดใหญ่ๆเลย แกะเลยนะ
มีของกินเยอะเลยวันนี้แกะเลยครับ
เอาส้มบัวมาให้พ่อหน่อยพากินน่ะ นั่นแหละไอ้ถุงเนี้ย
นะ
อันนี้ของหวาน
ถุงเนี้ยเออยกมาเลยลูกโอเค มา
อืมแกะยากจัง
แกะได้หรือยัง
ได้แล้
อ่าไหนมาดูซิ
ว
พริกเกลืออยู่ข้างล่างพริกหวาน
อืม
เฮ้ยนี่ไงพี่ฝัน
เอาพริกหวานก่อนได้ไหม
อ่ะ ได้ได้หนูเอาออกมาเออโอเค
เอายาสับปะรดก่อน
ไม่เอาไปล้างเหรอ
มือล้างก็ได้
ไม่ต้องร้องนะ
ที่บ้านก็ยังกินยังไม่ล้างเลย
เอา
นะ
อันนี้ก็
มันมีสองอันเลยอ่ะ
เออ มีพริกหวานสองอันเขาเรียกพริกหวานไหมลูก
เอา เอาทีละสองอันเลยไหมหรืออะไร
ใช่พริกหวาน
เทสองอันเลยครับ
ผสมเลยไหมกิน
ไม่ได้
ผสมมันเนี้ย
น่าจะได้อยู่นะ แม่ขอ เฮ้ย
เหมียวเหมียว
ไป
กลายเป็นเรนโบว์ไปเลย
ไปเรียนโบสวยแม่หนู
ลงไป
อร่อยไหมเธอ ของโปรดเลยเหรอ ของโปรดใคร ของโปรดน้องกิน พี่พีทไม่กินเหรอลูก
ลงไปดิ้นมัน
พาคินไม่ พี่พีทไม่ชอบเหรอ พี่พีทกินอะไร
ไม่ยอมเลย มีลูกชิ้นกับข้าวอืม
ฮะ
รีวิวมะม่วงหน่อยสิเหมือนที่นาครับ ทำไงนะกิน นี่เหรอ มัน ไหนสักลูกหน่อยนะ โอ้ นี่เห็นตรงนี้ว่าสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ ลูกโตๆ
อืมเด็ดเออ
มันก็หอมนะ
ใบไม้ออกเพราะว่าไม่ชอบกิน
เหรอ
เวลากินมันก็จะกินใบไม้เข้าไปอีก
อ้าวเหรอ อร่อยดี
อันนี้อร่อย มิกเบอรี่
ข้างล่างพอเป็นสีเหลืองมาเป็นสีเขียว
อืม
อืม ดูหน้าคนชอบกินสตรอเบอรี่ พูดสิสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
นี่กับข้าวพ่ออยู่นี่ก็มี อันนี้ก็โอเคอยู่นะ อร่อย
สตรอเบอรี่
อร่อยเค็มได้เยอะอยู่
แม่ดูนี่
เดี๋ยวเสื้อก็เปื้อน กางเกงก็เปื้อน
แม่ขึ้นมา อืม
ดูสิ เหนียว
สี่สิบบาทพี่น้องกันใส่แค่นั้น
อืม
ของกินไม่เปื้อนเพราะว่าของที่ไม่ใช่สีขาว
เปื้อนหมดแหละ มันก็มีขนติดนะสกปรกเลยทีนี้
แม่เมียเด็กข้างล่างนี่ อ๋อ
อร่อยไหมพาคิน
ข้าวอยู่ อะไรวะ กินตัวก็ได้วะ